กลับมาเล่นกับครู คืนวันเสาร์ ฝนโปรยลงมาบางๆ ทำให้ถนนสายเปลี่ยวที่พากลุ่มวัยรุ่นทั้งห้าเดินทางไปนั้น ดูน่ากลัวกว่าปกติ กลุ่มนี้ประกอบด้วยการหนุ่มมาดกวนที่ชอบทำคลิปเล่าเรื่องผี เม สาวมั่น ผู้ชื่นชอบเรื่องลี้ลับ พบ ชายหนุ่มขี้เล่นไม่กลัวผี แนน เพื่อนสาวที่ขี้กลัวที่สุดในกลุ่ม และอาร์ต ชายเงียบๆที่ไม่ค่อยพูดอะไร แต่ชอบถ่ายภาพสวยๆ พวกเขามีไอเดียทำคอนเทนต์ใหม่ คือเล่าเรื่องผีในสถานที่จริง และเป้าหมายก็คือ โรงเรียนร้างในตำนาน ที่ว่ากันว่ามีเหตุการณ์สยองเมื่อหลายสิบปีก่อน คือครูใหญ่ฆ่าตัวตายพร้อมเด็กนักเรียนในห้องประชุมใหญ่ หลังจากนั้น โรงเรียนก็ปิดตายจนวันนี้ เมื่อรถจอดสนิท ตรงทางเข้าทุกคนต่างมองเห็นป้ายโรงเรียนเก่า ที่ถูกสนิมกัดจนแทบอ่านไม่ออก ประตูเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงเอ็ดอาร์ตตามแรงลม พวกเขาผลักเข้าไปด้วยแรงหลายคน เสียงดังกึก จนสะท้อนก้องไปทั่ว ทำเอาแนนสะดุ้งร้องออกมาเบาๆ โอ้เงียบๆหน่อย เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงตอบกลับล็อก การพูดขำๆ แต่ในใจเองก็เริ่มขนลุก พวกเขาเดินผ่านสนามหญ้าที่รกจนแทบมองไม่เห็นพื้น ต้นไม้แห้งยืนตายเหมือนวิญญาณรอคอย ด้านหน้าเป็นตึกเรียนสองชั้น สีลอกล่อน หน้าต่างแตก บางบานห้อยตองแต่งเหมือนดวงตาโบจ้องมอง ทุกย่างก้าวมีเสียงกิ่งไม้หักกับเสียงรองเท้ากระทบเศษกระจกดังแกรกๆ เนี่ยแหละ location สุดยอด พบพูดเสียงดังพร้อมหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะของเขากลับแผ่วลงทันที เมื่อมีเสียง ตึก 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 คล้ายเสียงวิ่งบนชั้นสอง ทุกคนหยุดนิ่งหันมองหน้ากัน ลม ลมพัดและ อาร์ตพูดเสียงเรียบ แต่สายตาเขากลับจับจ้องไปบนบันไดที่มืดสนิท เมย์ยกกล้องพร้อมไฟฉายส่องไปทั่วห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยโต๊ะเก่าๆ และกระดานดำที่มีรอยขีดเขียนเหมือนเด็กเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้ บนกระดานมีประโยคเขียนด้วยชอล์กว่า ครูยังรอเธออยู่ โอ้ย ใครเล่นพิเรนเขียนไว้ปะเนี่ย พบหัวเราะฝืดๆ แต่ไม่มีใครตอบ เพราะตอนนั้นเสียงเอียด เอียด ของเก้าอี้ที่เหมือนมีคนลากดังขึ้นมาจากชั้นสอง ดีเลย ได้บรรยากาศของจริง การกดปุ่มเริ่มอัดคลิป กล้องหันไปยังบันไดที่ทอดยาวขึ้นสู่ความมืด พวกเขาค่อยๆเดินขึ้นไปทีละก้าว เสียงฝีเท้ากดลงบนไม้ผุส่งเสียงกรอบแกรบ และทุกก้าวเหมือนถูกมองอยู่ เมื่อถึงชั้นสอง แนนเริ่มร้องไห้เบาๆ การเรากลับเถอะ มันไม่ตลกแล้ว แต่ก่อนที่ใครจะตอบ เสียงเด็กหัวเราะคิกคักดังแว่วมาจากห้องท้ายสุดทางเดิน ทุกคนแข็งค้าง การหันกล้องไปตามทาง เสียงหัวเราะค่อยๆ แปรเป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วก็เงียบลงทันที ไฟฉายของเมย์ส่องไปเห็นเงาเล็กๆ คล้ายเด็กวิ่งผ่านอย่างรวดเร็ว ทิ้งรอยมือเปื้อนดินไว้บนผนัง เพื่อนๆ เราเจอแล้ว ของจริงแน่ๆ การพูดเสียงสั่น แต่ยังยกกล้องถ่าย ทั้งที่หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด พวกเขาตัดสินใจเดินไปห้องนั้น เมื่อผลักดูประตูเข้าไป ภายในมืดสนิท มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหมือนสนิมคละคลุ้ง อาร์ตยกกล้องขึ้นถ่ายผ่านแฟลชแวบหนึ่ง ทุกคนเห็นภาพในจังหวะสั้นๆ คือเงาคนยืนเรียงเป็นแถวตรงกระดานดำ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ใบหน้าเละคล้ายถูกทุบด้วยของแข็ง ดวงตาไม่มีลูกตา แต่ทุกคนสะแยะยิ้มพร้อมกันทุกคน วิ่ง วิ่ง พบตะโกนสุดเสียง ก่อนพวกเขาจะได้ยินเสียงประตูปิด ปัง ข้างหลัง ลมเย็นจัดพัดวูบผ่านเหมือนมีใครหายใจรดต้นคอ เสียงหัวเราะเสียงเด็กร้องไห้และเสียงเก้าอี้ลากดังระงมรอบตัว ผืนสั่นเหมือนมีคนวิ่งไล่ตาม การแทบทำกล้องตก แต่ยังคว้ามากอดนั่น ทุกคนวิ่งสุดชีวิตลงบันได เสียงฝีเท้าตามติดมา ตึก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  จนถึงหน้าประตูเหล็กที่ตอนแรกเปิดอ้า แต่ตอนนี้ปิดสนิท แม่กรีดร้อง ใครมาปิด พบกับอาร์ตช่วยกันกระชาก จนมันเปิดออกพร้อมเสียงแหลมยาวเหมือนใครกรีดร้องตามลม พวกเขาทั้งห้าพุ่งออกไปวิ่งข้ามสนามหญ้าไม่เหลียวหลัง เมื่อถึงรถ ทุกคนขึ้นไปโดยไม่มีใครพูดอะไรเลย จนออกห่างจากโรงเรียนร้างไปหลายกิโลเมตร การยังคงหอบหายใจ มือสั่นระริก เขาเหลือบมองกล้องที่บันทึกทุกอย่างไว้ แต่ทันทีที่กดดู ไฟล์ทั้งหมดว่างเปล่า มีแต่เพียงจอสีดำและเสียงเด็กกระซิบเบาๆว่า กลับมาเล่นกับครูอีกนะ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้ากลับไปที่โรงเรียนร้างนั้นอีก และพวกเขาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้ากันอีกเลย ผ่านไปเกือบสองสัปดาห์ หลังจากคืนนรกในโรงเรียนร้าง ทุกคนต่างพยายามลืมเหตุการณ์นั้น แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ภาพเงาคนไร้ตาและเสียงกระซิบก็ยิ่งชัดในหัว จนวันหนึ่ง การโทรมาหาเพื่อนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเครือ มึง กล้องกู มันมีไฟล์ใหม่ขึ้นมาเองตอนเมื่อคืน ทุกคนช็อก การบอกว่าในไฟล์มีแต่เพลงเสียงกระซิบชัดเจนขึ้นกว่าเดิมว่า กลับมา มาเล่นกับครูเดี๋ยวนี้ และที่หลอนที่สุดคือภาพสุดท้าย เป็นเงาของพวกเขาทั้งห้ายืนอยู่ในห้องประชุมของโรงเรียนร้าง ทั้งที่ไม่มีใครกลับไป ความกลัวเปลี่ยนเป็นความไม่สบายใจ พวกเขาจึงตัดสินใจนัดมาที่ห้องของการ เพื่อเปิดไฟพร้อมกัน แนนถึงกับร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงกระซิบแทรกเหมือนอยู่ข้างหู และทันใดนั้นไฟทั้งห้องดับวูบ ความมืดมิดปกคลุม เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบห้อง ตึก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  พร้อมกลิ่นสนิมคละคลุ้ง ราวกับโรงเรียนร้างทั้งตึกตามมาอยู่ในบ้าน เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กดังจากมุมมืด ก่อนที่แสงจากจอโทรศัพท์ของเมย์จะส่องให้เห็น รอยเท้าเปื้อนโคลน เรียงเป็นทางมุ่งออกจากประตูห้อง พวกมันเข้ามาแล้ว อาตะโกน ทุกคนวิ่งหนีลงบันไดยังลานจอดรถ แต่ประตูห้องนั่งเล่นปิดเองอย่างแรง เสียงตะปูขูดไม้ดังลั่นเหมือนมีใครตอกตะปูปิดทางหนี ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้น แสงแฟลชจากโทรศัพท์ของการติดขึ้นเอง ทุกคนเห็นภาพเพียงชั่วกระชั้นเดียว แต่พอจดจำได้จนวันตาย คือครูใหญ่คอหักห้อยหัวกลางเพดาน ดวงตาเว้าว่างมีเลือดซึม พร้อมเด็กๆกว่า ยี่สิบ คนยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง ทุกตัวไม่มีเท้า ลอยเหนือคลื่น เสียงประโยคเดิมดังพร้อมกันรอบตัว กลับมาเล่นกับครู จังหวะนั้นประตูครัวเปิดเอง พวกเขาไม่คิดชีวิต พุ่งออกไปกระโดดข้ามรั้วบ้าน แม้แขนขาจะถลอกเลือดไหลแต่ไม่มีใครหันหลังกลับ รถของการจอดอยู่ไม่ไกล พวกเขาพรวดขึ้นรถทันที เสียงเคาะกระจกดังสนั่นจากทุกทิศ ราวกับมีคนหลายสิบรุมล้อม การเหยียบคันเร่งเต็มที่จนไฟถนนส่องลอดกระจกหลัง ไม่มีเงาใครตามมา แต่เสียงในโทรศัพท์ที่ตกอยู่เบาะหลัง อย่างเล่นซ้ำดิว อย่าหนี ครูรออยู่ที่โรงเรียน หลังคืนนั้น ไม่มีใครกล้าปิดไฟเวลานอน และต่างสาบานว่าไม่กลับไปที่โรงเรียนร้างนั้นอีก แต่ทุกคนรู้ดี บางสิ่งออกมาพร้อมกับพวกเขาแล้ว